เพลงนี้เป็นเพลงแรกใน ชีวิตที่เป็นพระที่อาตมาแต่งเพลง นะหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าสองเจ็ดก็แต่งเสร็จ บทแรก ก็เป็นการรำพึงรำพันโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านศาสนาด้านธรรมะ เพ่งมองผ่านเมฆเฉกใจให้ช้ำนะมองเมฆเปรียบเหมือน เมื่อก็อย่างกับใจ ใจของเราก็รู้สึกว่าเออมัน มันให้ความไม่สบายใจให้ความช้ำไม่รื่นรม เป็นอย่างไรนะถึงไม่รื่นรมก็เพราะมันเห็นเมฆนั้นคล้ำเมฆนั้นดำมันก็รู้สึกก็เหมือนกับ ใจเรามันคล้ำใจเรามันหมองใจเรามันเศร้ามันไม่โปร่งใส มันไม่สะอาด ยังไม่ใช่ดำคล้ำเท่านั้นยังรู้สึกว่ามีอะไรผ่าแทรก เหมือนขวานกระแทกซ้ำลงไป ช้ำยังไม่พอยังถูก ทุบถูกผ่าถูกเติม ถูกกระหน่ำลงไปอีกเหมือนกับปานขวานมัน ผ่ามันซ้ำเติมเข้าไปอีกอย่างนั้นไม่ใช่แต่ว่ามันชอกช้ำอย่างเดียวยังถูกกระทุบกระแทกซะอีกยังถูกผ่าถูก ตีทำร้ายทำแรงเสริมเข้าไปอีกความคิดเคยเฉยเชือนก็เตือนตามมา ความคิดมันระอามันเฉยมันเฉยมันเชือน มันไม่เอามันจะปล่อยมันจะวาง มันรู้สึกหนักมันมีความรู้สึกต่อว่าเมื่อเราดูแล้วว่าเออจิตใจเรานี่มันจะไม่สบายจิตใจเรามันจะท้อแท้จิตใจมันรู้สึกว่ามันเหมือนกระทบกระแทกมันจนจะไม่มีแรงสู้ไม่มีแรงเข้าไป อดทนฝืนต่ออีก ความคิดเฉยเชือนความคิดจะหยุดความคิดจะไม่เอาและความคิดจะท้อแท้จะถอยแล้วก็เตือนตามมา เตือนตามมา แล้วก็คิดทบทวนอีกว่าเราเองนั้น แม้เพียรเพ่งแพงแรงพาแม้เราได้พยายามเพ่งพยายามเพียร ด้วยเรี่ยวด้วยแรงราคาสูงแพง ได้เพียรได้เพ่งอุตสาหะวิริยะ นะได้จดจ่อตั้งใจเพ่ง แพงแพงนี่แปลว่าค่าสูงได้ทำด้วยค่าสูงได้ทำด้วยการตั้งใจสูงเพ่งสูงเพียรสูง แม้ได้เพ่งได้เพียรสูงด้วยแรงมีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป พาผองธรรมก้าวมา พาธรรมะนี่ก้าวมาเดินมาหน้าแนวแล้วเล่า ทำแล้วแล้วเราเล่าพ่ายแพ้บ้าง ก้าวไปบ้าง ได้ขยับขยับไปบ้างก็ได้มันก็คิดมันก็เตือนเออมันก็มีการขยับขยับก็มีไอ้ถูกกระทบกระแทกอย่างที่ว่านะซ้ำถูกซ้ำถูกเติมรู้สึกหนักจิตใจก็รู้สึกว่าท้อจะท้อจะแท้ ดังที่ได้รำพึงรำพัน แม้จะทำให้ธรรมะนี่บุกบั่นเข้ามาในหน้าแล้ว ก็นำธรรมะ บุกบั่นมาได้พอสมควรแล้วแล้วเล่าๆก็เถิบมั่งถอยมั่งอะไรตามที่ถูกเขาต่อต้านเขาทำให้ถดให้ถอยไปก็ยังช่างเย็นเช่นยาฆ่าไร ก็ช่างเย็นชามันเหมือนกับเป็นน้ำยาเย็น ที่มันไม่มีค่าแล้ว มันหมดฤทธิ์แล้วอย่างนั้นหรือ อ่าเราทำไปแล้วก็เออทำไปแล้วก็ช่างมันก็เถิบไปน้อยเหลือเกิน มันมีฤทธิ์แรงไปได้ช้าเหลือเกิน มันจะท้อแท้แล้วมันก็เห็นไปในทิศทางที่มัน มันจะไปได้ไม่ดีอ่ะ พยายามเพ่งเพียรแรงเท่าไร อุตสาหะเท่าไรมันก็มีบทบาทก้าวหน้าไปเหมือนกันแต่มันรู้สึกว่าโอ้โหมันใช้แรงมันจะไม่คุ้มกันเนาะเราเหมือนน้ำยาเย็นเชียวหรือ นะก็ทำไปหรือว่าคนไซซานเขลา คลานคุกเข่า ซานก็หมายความว่า อยู่อย่างยอมอยู่อย่างแพ้ หรือว่าคนทั้งหลายนี่อยู่อย่างยอมอยู่อย่างแพ้อยู่อย่างไม่มีประตูสู้แล้วหรือหรือว่าคนนี้เขลาโง่ อยู่ยังไม่มีประตูสู้หรือว่าคนทั้งหลายนี้เขลาอีกความหมายหนึ่ง เขายอมจำนนหรือเขาโง่ หรือว่าเขายอมแพ้อย่างหมดจริงๆเลยขยายความสารเข้าไปอีกคลานคุกเข่าจำนนแล้ว ไม่มีทางที่จะเข็นขึ้นกันอีกแล้วหรือ หรือว่าเป็นเพราะเรา ไม่มีน้ำยา หรือผู้รับนี่หมดประตู นะมันก็รำพึงรำพันไปมันเพราะเหตุอะไร หรือว่าคนนี่ ยอมจำนนยอมซบจนซ้อนจมใต้ตมสมเศร้า คือว่ายอมสยบสยบไปไม่รู้กี่ชั้นเป็นทาสก็ไม่รู้ทาสกี่ชั้นกี่เชิงอะยอมซบจนซ้อนจมใต้ตมอยู่ไปในใต้ตมไปอีก แล้วก็สมเศร้าอยู่อย่างนั้น คือหมดท่าหรือว่าคนจะไปถึงขนาดขั้นนั้นจริงๆแล้วแบบปัทปรมะ คนที่โง่จะไม่รู้อะไรเลยนั่นยกไว้ ทีนี้ไอ้คนที่เป็นปัทปรมะคนบัวใต้ตมแบบจอมโจรบัณฑิตเนี่ยฉลาด รู้เหลี่ยมโกงเหลี่ยมขูดเหลี่ยมรีดอะไรต่างๆนานาอยู่ในสังคมนี่มากแล้วก็พยายามเพ่งเพียรพยายามที่จะศึกษาสร้างตนเองให้เป็นคนเฉลียวฉลาดที่จะเอาเปรียบเขาได้พวกนี้เลยเป็นพวกใต้ตมชนิดซับซ้อนที่บอกว่ายอมซบจนซ้อนจมใต้ตมสมเสา ตนเองฉลาดที่เฉโกตนเองฉลาดที่เอาเปรียบโกงใช้เล่ห์เหลี่ยมชนะแล้วยังเอาชนะคนที่ฉลาดฉลาดขึ้นไปเป็นมวลเป็นบริวารขึ้นไปอีก พวกนี้เป็นยังไงขยายต่อมิเงยหน้าเลยเป็นพวกจอมโจรบัณฑิตที่ไม่รู้เรื่องเลยเคยเนาฉันใดเคยเป็นอยู่อย่างไรก็เยาว์ก็อ่อนก็เยาว์ก็โง่ ไม่เดียงสา เยี่ยงเดิม โธ่เอ๋ยขออุทานสักคำแถมท้าย ฟ้าดินผินเพลินเผินพลอย เผินหมายความว่าไม่เข้าหาแก่น ไม่เข้าหาตัวเนื้อตัวหลักเผินผินเพลินเผินไปเลยพลอย เมินไม่คอยเอื้ออวยช่วยใดใยเฉย ว่าพอฟ้าดินด้วย เตือนคนด้วย เตือนคนให้รู้ตัวด้วย หรือทำต่ำสักนักจึงปึงเลยคนเอ๋ยควรครวญใคร่ก่อน เมื่อหันเข้ามาหาธรรมะนี่เป็นความกว้างคำว่าธรรมะเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นหมายถึงความดีหมายถึงความประเสริฐหมายถึงความเจริญหมายถึงสัจจะ หมายถึงความจริงแท้ๆให้ครวญใคร่ดู เสร็จแล้วก็เตือนต่อ ผิดเป็นเช่นใด ฟ้าจะฟ้าดินจะไม่มองพระเจ้าจะเมินเฉยจะปึงเลยอย่างไรก็ตาม ผิเนี่ยแม้ว่าผิว่าจะเป็นอย่างไรก็อย่าไปคิดท้ออย่าไปรีบท้อ แข็งพอขอเพียงมิพานเพียรผ่อนพิจารณาในเรื่องความ ไม่ฉลาด คือพาน เพี้ยนมันผิดมันเพี้ยนไปบ้างอย่างโน้นอย่างนี้ขอให้ตรวจตราให้ดีให้มันชัดเจนให้มันแม่น อย่าให้เพี้ยน แล้วก็อย่าหย่อนข้ออย่าผ่อน ที่จริงวรรคนี้ในความหมายหนักแน่นในความหมายมากในในวรรคนี้ขอขอแข็งพอขอเพียงมิพานเพี้ยนผ่อนนี่ความหมายมาก นะและก็ให้เสริมหนุนเข้าไปอีกยังยิ่งยง ยังยืนหยัดทนอาทร อ่านี่เล่นคำด้วย อ่าก็ให้มั่นคงยังมั่นยังคงยังยิ่งยังยงยังยั้งยังยืน กินความรวมความเล่นคำ ขอให้เป็นอย่างนั้นอยู่อยู่อย่างไรอยู่อย่างยิ่งยงอยู่อย่างยั้งยืนยิ่งยงนี่พระงาด ยั้งยืนหมายความว่ายืนนาน ยิ่งยงนี่หมายความว่าสง่าผ่าเผยพงาด ยั้งยืนนานเป็นความนาน ยั้งยืนยั้งอยู่ ยั้งนี่แปลว่าอยู่ ยืนยงอยู่ ยืนหยัด ยืนหยัดปักหลักสู้ ทนอาทร ทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ทนเห็นทนรู้ เอาภาระอาทร เพื่อธรรมะ ต้องทอบวรมิจางจิตถอนเทิดธรรมสู้ทน แสงธรรมต้องทอบวร ให้ยิ่งใหญ่ ให้เฟื่องฟู มิจางจิตถอนเทิดธรรม จิตใจของเราก็จะไม่ถอดไม่ถอนจากสิ่งนี้เทิดธรรม ต้องสู้ต้องทนหรือเทิดธรรมเถิดเทิน ธรรมะจะต้องรุ่งเรืองคือแสงธรรม ต้องทอส่องอยู่ตลอดเวลายิ่งใหญ่อยู่ตลอดเวลาจิตใจต้องมุ่งมั่นให้เกิดสภาพนี้ให้เกิดแสงธรรมต้องทอบวร เพื่อนำธรรมะนี้ ไป ตลอดนิรันดร์เท่าที่เรามีฤทธิ์มีแรงอยู่จะสู้จะทนจะกระทำสิ่งนี้แล้วก็ชวนกันอันหลังเถิดเทิน เทิดธรรมมาช่วยกัน มิจางจิตถอนเทิดธรรมเถิดเทินมาช่วยกันเทิดธรรมเถิด อันหลังก็ชวนกันอย่างนี้ อันนี้เป็นความหมายของคำว่าขันติต้องไม่จางพอ มาถึงตอนจบก็จะรู้ได้ว่า คนเรามันอาจจะมีจิตใจอย่างนี้ได้ก็เอาใจ ช่วยเขา อาตมาเป็นศิลปินที่จริงอาตมาไม่เคยมีจิตอย่างนี้หรอก อาตมาไม่ได้แต่งบรรยายตนเองหรอกเขียนเรื่องหรือว่าทำวรรณกรรมอะไรเพื่อที่จะเห็นใจคนบางคนอ่อนแอ บางคนมีอารมณ์อย่างนี้ บางคนก็สู้ทนเพื่อจะจะสู้บากบั่นสร้างสรรค์อันนั้นอันนี้เสร็จแล้วไม่มีกำลังใจ จะพอฟ้าพอดิน พอพระเจ้าอะไรก็ตามใจ ก็ให้กำลังใจว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม จะมีสภาพอย่างไรก็ตามสิ่งนี้เป็นสิ่งเลิศแล้วสิ่งนี้ต้องใช้ขันติสู้ทนต้องพิจารณาให้เห็นทุกอย่าง อดทน เพราะฉะนั้นเพลงนี้จึงชื่อว่าขันติต้องไม่จาง ความอดทนต้องไม่จืดจางไปจากใจ ถ้าเผื่อว่าเรา เข้าใจให้ดีแล้วมันก็เป็นสภาพอย่างนี้แหละ